GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame ข่าวสดๆร้อนๆเลยครับกับการประกาศตัวที่จะเข้าไทยเป็นตัวต่อไปนะครับผมที่เพจ Office Game Slam Dunk Mobile อย่างเป็นทางการเลยครับผมไปดูได้เลยครับผมว่าเป็นตัวอะไรครับ ตัวนี้นะครับผมกับมิยางิเรียวตะร่างอัปเกรดหรือร่าง Advance ที่เขาเรียกกันครับผมก่อนจะไปดูว่ามิยางิมีอะไรเสริมเข้ามาบ้างครับผมมาดูกิจกรรม Active กันนะครับผมอ่ากิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือน สาม ก็เท่ากับว่าอีก สอง วันนะครับผมกิจกรรมนี้ถึงจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมอ่ามีกิจกรรมการมาของสายฟ้าพิฆาตนะครับผมสะสมเหรียญสายฟ้าเพื่อแลกรางวัลมากมายครับผมกิจกรรมรวมมิตรนักสุ่มสุ่มวงล้อและศักยภาพตามเงื่อนไขที่กำหนดรับตั๋วสุ่มวงล้อวัสดุศักยภาพและรางวัลอื่นอีกมากมายทันทีมาดูข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ได้เลยครับที่เกี่ยวกับมิยางิของเรานะครับผมอัปเกรดพรสวรรค์ตัวละครมิยางิเรียวตะครับผมเพิ่มศักยภาพใหม่ครับผมสีฟ้าสเต็ปอันคล่องแคล่วครับผมสุดยอดการจำซุปเปอร์พลังครับผมอ่าศักยภาพสีเขียว super block super การรบกวน super steal สีเหลืองเด่นทั้งรุกรับเสริมวงในโอ้โหศักยภาพที่เข้ามาใหม่เนี่ยเอามาให้ <laughs> มิยางิเรียวตะของเราแบบ จังๆเลยครับผมกะมาขายเอาเงินเต็มที่เลยครับผมโอ้โหแล้วก็ข้อสี่นี่ครับผมอ่าเพิ่ม skin ใหม่เสื้อลำลองมิยางินั่นเองครับผมสุดยอดจริงๆครับผมโอ้โหใครเมนมิยางิเนี่ยเตรียมตัวรอได้เลยครับผมโอเคก่อนที่ตัวจะเข้ามาอีกสองวันผมจะพาไปดูครับผมอ่าสเต็ปเทพๆของมิยางิเรียวตะล่างอัปเกรดเพื่อเป็นการยั่วน้ำลายเล่นก่อนนะครับผมมาก่อนจะไปดูนะครับผมไฮไลท์มันๆของมิยางิเรียวตะไปดูสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับอย่าลืมนะครับผมฉลองตัวละครใหม่รับคูปองส่วนลดพิเศษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรับสิทธิ์เป็นเจ้าของหัวเว่ย Watch Fit และฟิกเกอร์ลูกว่าสุดพิเศษได้เลย บน AppGallery เท่านั้น มาดูการแข่งขันสุดมันของมิยางิร่างอัปเกรดได้เลยครับผมที่มิยางิจะมีเซนโดร่างสองฮานางาตะร่างอัปเกรดแล้วก็มิยางิร่างอัปเกรดนั่นเองครับผมอ่าฮานางาตะได้บอลส่งให้มิยางิทำไงครับผมหลอกในจังหวะจะหลอกแล้วก็ส่งให้ฮานางาตะชูดออกด้านนอกโอ้โห สเต็ปแรกก็โคตรเทพเลยครับผมพุ่งตัวจะทำท่าเข้าไป layup แต่ส่งออกด้านนอกให้นางาตะชูดครับผมมากิทำไงกันต่อครับมากิมากิหลอกไปมาอีกแล้วครับผมเก็บ stack ไปมามากิอีกแล้วครับผมมากิส่งให้ลูกว่าล่างสองแหวกไปมาโดนเซนโดบล็อกสิครับโอดายังวิ่งไปเอาบอลได้ครับผมส่งให้ลูกว่าอีกแล้วหลอกชูดลงไหมเรียบร้อยตามมาสองต่อสองครับผม แค่เกมแรกก็เดือดสุดๆแล้วครับผมส่งให้มีอย่างงี้มีงี้ไปเอาบอลทำไงครับผมทำไงหลอกหลอกแล้วก็ส่งให้เซนโดข้างนอกแล้วก็ดังไปโอ้โห ครั้งที่สองแล้วครับผมกับสเต็ปนี้นะหลอกจะเข้าไปแล้วแต่หลอกส่งให้ เซนโดทำ combo ต่อเนื่องเลยครับผมหลอกไป dunk อีกทีครับผมมากี่ลงๆแล้วโดนฮานากาตะบล็อกไปครับผมเซนโดวิ่งไปเอาบอลทำไงหลอกหนึ่งครั้งส่งให้มีอย่างงี้มีงี้หลอกหลอกอีกแล้วครับผมโอ้โหสเต็ปโคตรไวเลยครับผม นึกว่าเดอะแฟตนะครับผมโอ้โห ฟับฟับฟับเข้าไปแล้วก็หลอกส่งออกด้านนอกครับผมทำไงกันต่อครับลูกว่าหลอกส่งให้โอดะโอดะส่งคืนให้ลูกว่าทำไงลูกว่าอืมดังเข้าไปตามมาสี่ต่อหกแล้วครับผมเอาไงกันต่อครับผมส่งให้มิยางิทำทำเกมต่อครับผมแหวกไปหนึ่งรอบกระโดดหลอกส่งให้ฮานากาตะได้บอลคืนมาอีกรอบทำไงหลอกหลอกส่งให้ฮานากาตะอีกแล้วครับผมทำไงกันต่อแล้วก็หลอกให้หลอกกันไปหลอกกันมาส่งให้นากาตะชุดออกด้านนอกครับผม ไม่ลงโอดะได้บอลส่งให้ลูกเขาว่าอีกรอบผมส่งให้มากิออกด้านนอกมากิแหวกไปแล้วหลอกส่งให้ ลูกเขาว่าคืนให้มากิอีกรอบครับผมทำงานต่อส่งให้โอดะคืนให้มากิมากิแหวกอีกรอบให้ลูกเขาว่าสเต็ปซ้ายขวาชุดลงไปเรียบร้อยตามมาหกต่อหกแล้วครับผม โคตรเดือดแล้วครับผมยังงี้ได้เปิดบอลครับผมไม่ส่งส่งให้เซนโดทำไงหลอกหลอกส่งให้นากาตะอีกแล้วครับผมส่งให้มีอย่างงี้อีกรอบหนึ่งหลอกส่งให้เซนโดโอ้โห เอาไปเป็นกาจ่ายโดยสมบูรณ์เลยครับสเต็ปสุดยอดจริงๆ combo กับเซนโดล่างสองได้สุดๆจริงๆครับผมเอาไงกันต่อ ดำดำมองดำมองขาหักไปหนึ่งรอบมีอย่างงี้เอาไงกันต่อ โดนลูกว่าสเต็ปซ้ายขวาแล้วก็ดังลงไปสวยงามอีกแล้วครับผมอานากาตะส่งให้มิยังงี้ส่งให้เซนโดเซนโดทำไงครับผมส่งให้มิยังงี้ออกข้างนอกก่อนหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ถอยหลังชูดลงไปครับผมเรียบร้อยสิบต่อแปดอันนี้เป็นท่าเก่านะครับผมท่าที่ล่างแรกเห็นนะครับผมอ่าดูกันต่อครับผมมากิได้บอลครับผมเลี้ยงไปเลี้ยงมาแหวกอีกรอบส่งให้ลูกว่าลูกว่าส่งให้มากิคืนเปิด ulti แล้วครับผมมิยังงี้ของเราทำไงเปิดแสงแล้วเปิดแสงแล้วทำไงจะขโมยบอลได้ไหมจะขโมยสักลูกไหมขโมยสักลูกบล็อกเลยครับผมไม่รู้ใครบล็อกเซนโดหรือมีจังหวะนี้ steal ได้เลยครับผมโอ้แล้วก็หลอกส่งให้นากาตะชุดจากด้านนอกเรียบร้อยครับผมโอ้โห ขนาดเซนโดยังเหงื่อตกเลยครับผม คงทึ่งกับทีมตัวเองครับผมจะตัดบอลได้อีกไหมโอ้โหไม่ลงครับผม โอดา rebound ได้โดนตัดอีกแล้วครับผมสองรอบแล้วนะครับผมโอ้โห แค่ล่างแรกก็สุดแล้วมาเจอล่างสองใน buff ให้มัน steal ได้ง่ายมายิ่งขึ้นเลยนะอือ ทีมโคตรได้เปรียบแล้วครับเวลาแบบเปลี่ยนการบุกครับผมชูดลงไปเรียบร้อยสิบต่อสิบสี่ครับผมมาดูกันต่อครับผมได้เปิดบอลแล้วส่งให้มิยางิมิยางิกระโดดส่งให้เซนโดเซนโดแหวกแล้วก็โดนบล็อกครับผมแต่ยังวิ่งไปเอาได้ครับด้วยความเร็วของมิยางิครับผมทำไงหลอกส่งให้ <laughs> combo กันไม่ติดนะครับผมมิยางิหลอกชุดออกด้านหลังไม่ลงครับผมโอ้โหเอาไงกันต่อครับผมลูกว่าได้บอลส่งให้มากิมากิหลอกไปแล้วก็ส่งให้ลูกว่าดังไปครับผมห่างสองแต้มแล้วครับผมจะเอาไงกันต่อครับทีมมิยางิครับผมมิยางิหลอกส่งให้เซนโดชุดแดงเถื่อนครับไม่ลงครับผมลูกว่า rebound ได้ส่งให้โอดะข้างนอกโอดะส่งให้มากิปั้นบอลต่อครับผมมากิแหวกแหวกส่งให้โอดะใช้ถ้าไม่ตายแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับสามคนก็เอาไม่อยู่ตามเสมอแล้วครับผมสิบสี่ต่อสิบสี่ครับผมเกมนี้จะเป็นยังไงต่อไป เอาไง Ryota Ryota หลอกส่งให้หลอกส่งให้อีกรอบหนึ่งโอ้โหไม่รู้จะหลอกส่งให้ใครเลยผม Ryota หลอกส่งให้กับเซนโดเซนโดหลอกส่งให้โอ้โหฮานากาตะแล้วก็ส่งให้เซนโดทำคะแนนอีกรอบครับผมโอ้โหตามไม่ทันมองไม่ทันจริงๆครับผมพูดแทบไม่ทันเลยครับผมเอาไงกันต่อเอาไงจะ steal ได้ไหม steal ได้ไหมหลอกส่งให้มากิมากิแหวกแหวกส่งให้ลูกว่าดังลงไปสิบหก สิบหกอีกแล้วนะครับผม เหลืออีกห้าสิบวิครับผมหัวใจแตกสลายเลยเซนโดทำไงส่งให้มีอย่างงี้ไม่งี้หลอกส่งให้เซนโดดังไปอีกรอบครับผม ถ้าจ่ายสวยจริงๆมิงิของเรา สถิติตัดบอลไปแล้วสองรอบแล้วผมแต่ยัง steal ไม่ได้นะครับผมมาดูกันต่อ steal ได้ไหม steal ได้ไหมตัดบอลได้ไหมมาดูกันต่อครับผมทำไมรู้เขาว่าหลอกส่งให้มากิมากิหลอกขวาซ้ายซ้ายขวาให้รู้เขาว่าขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอีกรอบนึงแล้วก็ให้มากิชูดเรียบร้อยสิบแปดเท่าเลยครับผมเกมอย่างเดือดเลยครับผมมาดูกันต่อครับผมยังงี้หลอกส่งให้เซนโดเซนโดทำไงแล้วก็หลอกส่งให้นากาตะอีกรอบนากาตะใช้ท่าไม่ตาย เลี้ยงลอดหลังแล้วก็ดังเข้าไปเลยครับผม เป็นท่าของฮานากาตะร่างอัปเกรดนะครับผมมาดูกันต่อครับผมอันนี้ร่างสองครับไม่ใช่ร่างอัปเกรดนะครับผมร่างสองนะครับผม เจอ ลูกคำว่าก๊อปปี้ท่าไปเลยครับผมเอางี้กันต่อครับผมถ้าไม่ตายของนากาตะร่างสองครับผมอ่ายี่สิบเท่าหรือสิบสี่วิจะเอาไงกันต่อจะเอาไงกันต่อครับผมส่งให้มีอย่างงี้มีงี้หลอกไหมหลอกไหมหลอกส่งให้นากาตะชุดลงลงเรียบร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบเหลืออีกสิบวินาทีครับผมเอาไงกันต่อเกมจะพลิกเสมอหรือต่อเวลาไหมต่อเวลาไหมหลอกหลอกส่งให้มากิมากิหลอกชุดโดนอันติเรียบร้อยสองวินาทีครับผมจำเป็นต้องต่อเวลาแล้วนะครับผมโอ้โหเกมแรกก็โคตรเดือดเลยครับผมอ่าต่อเวลาครับผมได้ดูยาวๆนะครับผมไปดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงครับผมจำบอลครับผมนากาตะล่างสองกับโอดะครับไป Let's go เป็นโอโอดาที่จำไม่ได้นะฮานากาตะจำได้ต่างหากนะครับผมเกือบพูดผิดนะครับผมหลอกเฟดไม่ลงนะครับผมลูกว่า rebound ได้ส่งให้มากิมากิลองส่งให้โอดาโอดาส่งคืนให้ลูกว่ามากิได้บอลอีกรอบครับผมขาหักไปแล้วโห เรียบร้อยกลับมานำอีกรอบนะครับผมเกมจับพลิกไหมครับผมมาดูกันต่อครับผมนากาตะส่งให้มิยางิมิยางิส่งให้ เรียบร้อยแยกเงาไปดังเลยครับเซนโดร่างสองนะครับผมตามมายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วครับผมมากิทำไงแหวกหนึ่งรอบส่งให้ลูกว่าลูกว่าทำไงลูกว่าส่งให้มากิมากิได้บอลส่งคืนลูกว่าอีกรอบทำไงครับผมมากิปั้นบอลอยู่ทำไงปั้นเกมอยู่ส่งให้ ดังโดนบล็อกสิครับกะแล้วจะกับตัว โดนบล็อกซ้อนครับ ulti โอ้โหหมด shot clock เลยครับสิบแปดวินาทีครับผมเกมไวมากมองแทบไม่ทันเลยครับผม ulti ของมากิโดนซ้อนด้วยฮานากาตะบล็อกไปสวยงามมากผมเอาไงต่อเลยอีกสิบ สิบเอ็ดวิ shot clock จะหมดแล้วนะครับผมทำไงปั้นเกมกันก่อนครับผมเอาไงกันต่อหลอกหลอกหลอกให้โดนบล็อกครับผมโอ้โหเอาไงกันต่อเปิด ulti แล้วครับผม โอดะโอดะเจอทำไม่ตายทำไงครับผม ยี่สิบหกครับผมต่อยี่สิบสี่เกมแรกจะแพ้ไหมครับผมเรียบร้อยเกมแรกแพ้ไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมสองกันต่อเลยครับผม คูโรโกทอยช็อปรับ pre-order สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่นเกมซีรีส์ชุดคอสเพย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ โอเคครับมาดูเกมที่สองกันต่อตานี้นะครับผมทีมมิงีจะมีสกิงร่างสองและอิเคกามิครับผมมาดูครับผมได้บอลแล้วทำไงหลอกในจังหวะแล้วหลอกชูให้อิเคกามิอิเคกามิส่งให้สกุงิครับผมส่งให้คืนให้มิงีอีกรอบหนึ่งติดครับผมโดนมากิ steal ไปได้ครับผมมิยามาสึส่งให้ก่อนและก่อนและส่งให้มิยามาสึอีกรอบหนึ่งมากิปั้นบอลอยู่ทำไงส่งให้ มิยามาสึส่งให้ มากิจะ layup โดนสกุงิบล็อกเข้าไปแต่ที่จังหวะนี้โอ้โห สวยงามจริงๆดูอีกสักรอบนะครับผมเป็นจังหวะที่ออกไปข้างนอกแล้ว step เข้ามาชูดอย่างสวยงามมิงีของเรานะครับผม step ไวมากๆครับผม ปกติมีแต่ถอยหลังอันนี้ดัดมาข้างหน้านะครับผมสวยงามจริงๆดูกันต่อครับผมมาดูกันต่อว่าเกมนี้ครับผมมีอย่างงี้จะพาทีมชนะได้ไหมหลังจากที่เกมที่แล้วแพ้ไปนะครับผมอิเคมิได้บอลส่งให้สกุงิสกุงิส่งให้ มีอย่างงี้อีกรอบส่งให้อิเคกามิชูดลงไหมไม่ลงสกุงิ rebound ได้อีกรอบส่งให้มีอย่างงี้หลอกหลอกแล้วก็ ได้เข้าไปแล้วก็หลอกส่งให้สกุงิชูดโดนบล็อกสิครับผมมากิส่งให้มิยามาสึชูดแดงเถื่อนเลยครับโดนประกบโดยอิเคกามิครับผมอ่าออกข้างนอกก่อนมีมีอย่างงี้โอ้โห ใช้ท่าเลี้ยงแหวกก็โดนมากิฉกสิครับผม โดนบล็อกทำได้คะแนนไหมไม่โดนบล็อกแต่รบกวนรุนแรงไม่ลงครับผมมิยามัสึของเรามากิหลอกส่งให้มิยามัสึอีกแล้วส่งให้มากิหลอกหลอกอีกหนึ่งรอบโดนประกบแน่นหนาเลยครับผมจะทำคะแนนได้ไหมมิยามัสึแดงเถื่อนอย่างนี้ไม่ลงสิผม ก่อนแรกยัง rebound ได้ผมทำไงกันต่อมากิหลอกหนึ่งครั้งส่งให้มิยามัสึโดน steal ครับผมโอ้โหมิยา <laughs> มิยามัสึโดนอีกมีฉกบอลไม่ได้ครับผม step ด้านข้างแล้วก็ชูดเรียบร้อยสิครับผมโอ้โหเป็นตัวสร้างสรรค์เกมอย่างลงตัวเลยครับทีมนี้นะอือเอเคกามิประกบครับผมสกุล rebound แล้วก็สอดแทรกกันทำคะแนนอือ ulti เอเคกามิไม่โดนครับผมโดนรบกวนทำไงอือก่อนแรกยัง rebound ได้ส่งให้มิยามัสึส่งให้มากิอีกรอบแหวกแหวกส่งให้มิยามัสึทำแต้มได้ไหมหลอกส่งให้ก่อนแรกอีกรอบหนึ่งมิยามัสึไม่ลงครับผมแน่นอนแดงเถื่อนขนาดนี้ครับผมสกุริ rebound ได้ส่งให้ Ryota Ryota หลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็แหวกเข้าไปหลอกส่งให้สกุริครับผมทำไงกันต่อจะหลอกไหมไม่หลอกครับผมทำแต้มเองเลยนะทำสี่คะแนนแล้วนะครับผมว่องไวจริงๆล่างนี้ครับผมใครเมมิงี้ไม่เหลือโอ้โห พูดเป็นอันขาดคำโดนบล็อกไปอีกรอบมิยามัสึครับผมส่งนี้ส่งให้อ่า Ryota ส่งให้เอเคมิส่งคืนกันไปครับผมแล้วก็ชูธรรมดาเลยครับผมเรียบร้อย โอ้โหทำหกคะแนนแล้วครับผมชูดกลางได้แม่นยิ่งขึ้นนะล่างอัปเกรดนะครับผมเอาไงกันต่อเปิด ulti แล้วยังไม่ออกเส้นแดงทำไงเปิดโอ้โหไวจริงๆไวจริงๆหลอกหลอกเรียบร้อยโอ้โห แปดคะแนนเลยโดยมีอย่างงี้ แมตช์นี้โคตรเทพเลยครับผมเอาไงกันต่อโคตรไวโคตรเทพจริงๆหลอกส่งให้มิยามัสึแดงเถื่อนอีกแล้วไม่ลงครับผม มากิ่ง rebound ได้ทำไงหลอกส่งให้มิยามัสึโดนอิเคกามิป้องกันครับผมไม่ลงอีกแล้วสกุริ rebound ได้ส่งให้มิยางิออกไปข้างนอกทำไงครับผมโอ้โหโดนก่อนแล้วครับผมเรียกบอลเอาไปครับผมเอาไงเอาไงชูดแดงเถื่อนอีกแล้วครับผมมิยามัสึทำอะไรไม่ได้เลยครับผมตัดบอลได้อีกแล้วโคตรเทพเลยตานี้ครับผม มิยางิทำไงต่อครับผมวิ่งไปเอาบอลแล้วทำไงทำไงหลอกหลอกแล้วก็โอ้โหโดนเขาจับบอลทางได้แล้วครับผมจะแหวกเข้าไปโดนตบกระเด็นเลยครับผมเอาไง ulti ขนาด ulti ก็ยังไม่ลงครับผมโอ้ยกามิเรา ติดเป็นลูกเลี้ยงเลยครับผมเกาะไม่ปล่อยแล้วผมแดงเถื่อนอีกแล้วครับผมสกุริ rebound ได้ครับผมส่งให้เคกามิเอาด้านนอกส่งให้ สกุริอีกรอบมึงได้บอลทำไงครับผมดึงเกมช้าแล้วมีอย่างงี้ส่งให้เคกามิอีกแล้วเปิด ulti อีกแล้วครับผมทำไงแหวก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 โอ้โหหลอกส่งให้เคกามิสอง step แหวกส่งด้านข้างโดน ulti สกุริอีกรอบครับผมโอ้โหเกมไปจนภาคแทบไม่ทันเลยครับผม ห่างสิบสองศูนย์แล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยครับผม โดนบล็อกอีกรอบสกุริของเราครับผมโอ้โหสงสารมิยามัสึเหลือเกินครับผม อิกามิส่งให้ Ryota ทำไงครับผม Ryota ส่งให้เคกามิอีกรอบนึง มิยางิได้บอลอีกรอบนึงส่งให้สกุริงิอิเคกามิครับผมส่งให้ไงชูดไปเลยครับผมไม่ลงครับผมโอ้โหยังตกมาที่อิเคกามิอีกรอบมิยางิได้บอลทำไงปั้นบอลให้อิเคกามิอีกรอบนึงมิยางิได้บอลแล้วหลอกส่งให้สกุริงิส่งให้อิเคกามิทำไงดุมดุมดุม layup หลอกเลยครับมัวแต่อยู่กันข้างนอกผมเปิดแสงส้มแล้วนะครับผมว่องไวเข้าไป layup เลยครับผม ทำไงโดน steal อีกรอบ เกือบได้ครับผมโดนตัดบอลแล้วก็ส่งคืนออกข้างนอกแล้วครับผมโอ้โห skill นี้ ถือว่าสุดจริงๆเหลืออีกสามวินาทีแล้วก็ layup ปิดท้ายครับผมโอ้โห จบเกมครับผมทำอะไรไม่ได้เลยครับผมสิบหกต่อศูนย์แน่นอนครับผมโอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยครับทีมฝั่งตรงข้ามเจอมิยางิล่างอัพเกรดกดคะแนนไปเลยครับผมร่วมกับอิเคกามิเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับไป let's go โอเคครับมาสรุปกันท้ายคลิปเลยครับกับการรีวิวครับผมอ่าสเต็ปการเล่นเทพของมิยางิเรียวตาล่างอัปเกรดหรือว่าล่าง Advance ที่เขาเรียกกันครับผมที่เห็นชัดๆเลยคือสเต็ปการทำคะแนนเพิ่มขึ้นเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นชูตกลางหรือสเต็ปการเข้าทำคะแนนนะครับผมเห็นแวบๆว่ามีสเต็ปแบบพุ่งเข้ามาข้างหน้าแดดเข้ามาข้างหน้าแล้วก็โดดชูตนะจากปกติเราเห็นเนี่ย มิยางิเนี่ยมันจะหลอกชูตแล้วก็โดดถอยหลังใช่ไหมอันนี้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งท่านะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็การขโมยบอลการตัดบอลรู้สึกว่าจะโอ้โหแม่นยิ่งขึ้นกว่าเดิมจริงๆครับผมสเต็ปโคตรไวหลอกทรงหลอกอะไรโอ้โห สุดจริงๆโดยเฉพาะการแดดเข้าไปข้างในแล้วหลอกส่งออกข้างนอกเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะตัวที่ชูตแม่นๆรออยู่ข้างนอกเนี่ยผมว่า มีได้มีชุดหลายลูกอะอะพูดตรงๆครับผมโอเคครับผมอะถ้าใครเนี่ยพูดจะจบละขอพูดอีกหน่อยถ้าใครเมนมิยางิอยู่แล้วเนี่ยใครที่ช่ำๆเล่นมิยางิช่ำๆเนี่ยไม่ควรพลาดกับล่างนี้แล้วครับผมเตรียมตังไว้เลยนะครับผมเอามาให้ได้ยังไงก็เมนเราอยู่แล้วนะครับผมอ่ะท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับผมกับการรีวิวสเต็ปเทพๆของมิยางิร่างอัปเกรดก่อนที่จะเข้าไทยอีกสองวันนะครับผมมาใครเมนมิยางิเตรียมตังรอไว้เลยนะครับอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ